สวัสดีครับ วิธีถามฝรั่งว่าขอทราบชื่ออีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับคำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลนี้มีมากมาย วันนี้ขอเสนอประโยคหลักหนึ่งประโยคนะครับ เป็นคำถามง่ายๆคือ Could I have your name again, please? หรือ May I have your name again, please? Could กับ may ในรูปคำถามมักจะให้ความหมายเดียวกัน คือเป็นการขออะไรสักอย่าง Could I have หรือ May I have เป็นการขอรับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งในที่นี้คือ your name ชื่อของคุณ ส่วน again หมายถึงอีกครั้ง และ please แปลว่าได้โปรด Could I have your name again, please? หรือ May I have your name again, please? จึงให้ความหมายว่าผมขอทราบชื่อของคุณอีกครั้งได้ไหมครับ ส่วนผู้ที่สงสัยว่าเฮ้ยใช้ can I have ได้หรือเปล่า นั้นคำตอบก็คือได้เลยครับ Can I have your name again, please? อีกครั้งหนึ่งครับ Can I have your name again, please? แล้วเมื่อบอกชื่ออีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมตอบว่า thank you ด้วยนะครับ